ท่านทั้งหลายครับ น้อมจิตนึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อยู่เบื้องหน้าของทุกท่าน ต่อ พระพุทธมหาเจดีย์พระธาตุปูแจแห่งนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ทั้งหมื่นแสนโกฏโลกธาตุดังเม็ดทรายในคงคามหานที อสีติมหาเถระทั้งหลาย อรหัต ทั้งหลาย พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย พระพรหมทั้งหลาย ท้าวสักกะเทวราช เทพเทวดาทวยเทพ ทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล ความปรารถนาของท่านทั้งหลาย ณ บัดนี้ ต่อ พระมหาธาตุเจดีย์ปูแจ ขอฉัพพรังสีจาก องค์มหาธาตุปูแจนี้ ได้ส่องสว่างเป็นประกาย ขออานุภาพแห่งพระพุทธ อานุภาพแห่งพระธรรมะ อานุภาพแห่งพระสังฆะทั้งปวงนั้น ได้คุ้มครอบลูกทั้งหลายทุกคนไว้ ในข่ายพระพุทธญาณ ใต้ร่มแห่งโพธิญาณ สูงสุดแห่งอนุตตรญาณ ถึงมรรคผลนิพพานที่ปรารถนา ขอพระบรมศาสดาได้ทรงประทับเหนือศีรษะของลูกทุกคน ได้ทรงโปรดเมตตา เวไนยะ แห่งพวกข้าน้อยด้วย ขอให้เกิดความปิติ ความเบิกบาน ความสุขสำราญ ทั้งภายนอก แห่งสุขภาพร่างกาย ทั้งภายใน แห่งสุขภาพใจ ให้ดำรงคงมั่น ตั้งอยู่ในบวรพุทธศาสนา ในจิตเที่ยงตรงแท้ต่อ โพธิธรรม สร้างกำลังบารมีด้วยโพธิจิตที่เบิกบาน ให้ผลไพบูลย์ดังพระโพธิญาณที่ปกแผ่ไป ไม่มีที่สุดประมาณ ด้วยการกล่าวคำปฏิญาณ กล่าวสัจจา อธิษฐาน สัจจะบารมีที่คงมั่นนี้ ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เอ่ยชื่อดังๆลูก
นางสาวพิมาน
จงสำเร็จ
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 ในวันอันเร็วนี้เถิด
ในวันอันเร็วนี้เทอญ